จักรพันธ์โดนหลายทีมรุมจีบหลังเตรียมหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ นับตั้งแต่ย้ายกลับไปค้าแข้งที่บุรีรัมย์บ้านเกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เขามีส่วนร่วมกับความสำเร็จทุกรายการของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งแชมป์ไทยลีกเจ็ดสมัยแชมป์ลีกคัพห้าสมัยและล่าสุดได้แชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองสมัยที่ห้า โดยในช้าง เอฟ เอ คัพเขาคือกำลังสำคัญที่ช่วยแบ่งเบาภาระเกมรุกให้กับน้องๆโดยในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศเขาลงสนามเป็นตัวจริงทั้งสองนัดทำได้หนึ่งแอสซิสต์เก็บถ้วยรางวัล เอฟ เอ คัพไว้สะสมเป็นเกียรติประวัติอีกหนึ่งรางวัล ปัจจุบันจักรพันธ์แก้วพรหมอายุ สามสิบสี่ ปีและเหลือสัญญาถึงปลายเดือนนี้เท่านั้นหลังจากที่เพิ่งยืดออกไปเมื่อปลายปีก่อนล่าสุดมีรายงานว่าราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์และหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ให้ความสนใจสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมฤดูกาลนี้โดนอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องแต่พอหายเจ็บกลับมาก็ได้ลงสนามและทำหน้าที่ได้อย่างดี